เฮ้พวกนายอ่ะกด sub กันหรือยัง แต่ถ้ายังไม่ได้กดอ่ะ ก็ทำตามนี้เลย กดไป แล้วกดกระดิ่งด้วย เพื่อไม่พลาดการแจ้งเตือนสำหรับคนที่ยังไม่ได้กด sub อะวันเนี้ยฉันจะไปนอนข้างหลังพวกนายยังไงเล่า
ฮัลโหลสวัสดีครับผมอยู่กับผมอีกแล้ว Sunlala Channel เราวันนี้เรามาอยู่ใน map a One Piece Game ก็วันนี้ก็ชื่อตามคลิปเลยก็จะมาสอนฟาร์ม stat ต่างๆของ Strength Stamina Defense Sword Gun ฮาคิแล้วก็ Fruit อย่างแรกเลยก็คือ Strength พี่แนะนำนะ ถ้าเกิดมีเซิร์ฟวีก็เข้าเซิร์ฟวีมาฟาร์มดีกว่า ถ้าไปเซิร์ฟส่วนรวมมันจะมีคนมาคอยแบบว่าล่าค่าหัวอะไรอย่างเงี้ย มันจะไม่ให้เรา AFK อย่างแรก Strength ใช่ไหม Strength ก็ ใช้ Fishing Style อะอะไรก็ได้ของมนุษย์เงือกของเอเล็กโตหรือว่าแบ็คเล็กก็ได้ เดี๋ยวลองดู การฆ่าฟาร์มฆ่าง่ายๆก็คือแบบ AFK อะเอาง่ายใส่ skill AFK ไปอะ ดูนะเห็นไหม skill จะขึ้นเห็นไหมขึ้นพืบเลยมันจะขึ้นทั้ง stamina แล้วก็ฮาคิด้วยถ้าเกิดเปิดฮาคิไว้ แนะนำให้เปิดไว้เลย แล้วก็ตีไปเรื่อยๆอย่างนี้ เห็นไหมขึ้นเยอะมากเลยเห็นไหม พี่มีโปรแกรมก็แนะนำอยู่เป็นโปรแกรม Auto Soft อ่ะเดี๋ยวอะไรขึ้นรูปให้อ่ะอันนี้ก็คือ auto keyboard นะ auto ไปอย่างเงี้ยทั้งวันทั้งคืนอ่ะรับรองยังไงก็ตัน ต่อไป stamina ก็ ฟาร์มอะไรก็ได้อ่ะที่มันใช้ stamina อย่างสมมติอ่ะฟาร์มผลก็ได้ ถ้าฟาร์มผลปุ๊บ stamina ก็ขึ้น stamina นี่ไม่ต้องห่วงเท่าไหร่เพราะว่าใช้ skill อะไรมันก็ขึ้นอยู่แล้วเห็นไหมแล้วเรายิ่งเปิดฮาคิฮาคิก็ขึ้นด้วยเห็นไหมดีดีมากก็เหมือนเดิมแหละ ฟาร์ม AFK ไปอันนี้ก็ฟาร์มง่ายอยู่ส่วน Defense อันนี้ก็คือต้องถ้าเกิด ใครมีผลนะโดดลงน้ำได้เลย เห็นไหมมันจะขึ้นเลยเห็นไหม มันจะขึ้นเลยถ้ายิ่งมีผล Phoenix ก็ยิ่งดีนะเพราะว่ามัน regen เลือดไวเห็นไหม regen เลือดไวมาก ดูขึ้นเนี่ยเห็นไหมเห็นไหมเห็นไหมโอ้เยอะเยอะมาก เห็นไหม ขึ้นมาครึ่งเกือบครึ่งหลอดเลยได้มั้งเนี่ย เยอะมาก defense ก็ประมาณนี้สำหรับคนที่กินผลน้ำแข็งว่าแล้วถ้าอย่างนี้ผมกินผลน้ำแข็งผมต้องทำยังไงมันจะมีเกาะบางเกาะที่แบบว่า defense เรายังไม่เยอะ มันจะตีเราเข้าสมมุติเดี๋ยวแป๊บนึงนะ ตรงไหนนะ อาลองปาร์กก็น่าจะได้แล้วมั้งอาลองปาร์กอะลองไปให้มันตีที่อาลองปาร์กน่าจะตีเราเข้าอะนั่นแหละ มันก็ตีเราเข้าได้แต่ถ้าสมมุติคนที่แบบว่าไม่ใช่ผลน้ำแข็งอะสามารถ auto ได้เลยแบบว่าเกิดมาปุ๊บก็เดินเดินตรงหน้าแล้วมันก็จะตรงไปเรื่อยๆประมาณนี้ โอเคต่อไปเป็นอะไรเอ่ยซอส อันนี้พี่ยังไม่ค่อย ฟาร์มเท่าไหร่เลยซอสก็ ไม่เท่าไหร่แค่ฟันไปแค่นั้นแหละ ใส่ skill มันจะเพิ่มได้เยอะกว่าเห็นไหม เพิ่มมาแบบเยอะมากใส่ skill เห็นไหม stamina ก็ขึ้นเห็นไหมแล้วยิ่งเปิดฮาคิก็ขึ้น เดี๋ยวลองดูปุ๊บ เห็นไหม ขึ้นถ้ามี auto keyboard หรือ auto click ก็ได้ auto ไว้ โอเค ส่วนกันนี้พี่ก็ จะว่าไงดีอะพี่ไม่ได้ซื้อมาเดี๋ยวลองไปซื้อดู โอเคเราก็มาถึงเกาะแรกแล้วก็ set spawn เลยแล้วกัน ปึ๊บ โอเคไปซื้อปืนเลยดีกว่า ตรงนี้ซื้อสักปืนหนึ่งแล้วกัน อ่ะ จะลองฟาร์มให้ดู อันนี้อาจจะต้องใช้แค่ auto click หรอมั้ง โอเค อ่ะอันนี้อาจจะต้องใช้แค่โอ้มี skill ด้วยนี่อ๋อเป็น skill ฮาคิ ยิงเห็นไหมน่าจะยิงแค่ auto click ไว้เฉยลองดูสิ เห็นไหมโหขึ้น มันยิงรัวนะเนี่ย โหแค่ auto click ก็พอแล้วมั้งเนี่ย ใช่แค่ auto click พอเลย ดูดิขึ้นรัวๆเลย พี่แนะนำนะสำหรับคนไม่มีเซิร์ฟ VIP อ่ะ ให้มาฟาร์มที่เกาะแรกเลยหามุมฟาร์มตรงไหนก็ได้ดีๆสักมุมนึงเงี้ยฟาร์ม skill ไปเพราะว่ามันจะไม่มีใครตีเราได้มันจะเป็น safe zone เนี่ยทั้งหมดเนี้ยมันจะเป็น safe zone เอ้ยไม่หมดเดี๋ยววะน่าจะประมาณตรงนี้หรือเปล่าอันนี้พี่ไม่แน่ใจนะแต่มันเป็น safe zone อะแถวๆเนี้ย ยิงไปยิงไป มันก็ขึ้นเรื่อยๆเห็นปะเห็นปะฟาร์มง่าย ฟาร์มง่ายมากเลย เห็นไหมเห็นปะโอเค เปิดฮาคิยังวะเนี่ย นี่เปิดฮาคิยังวะเนี่ย ไหนยังใช่ไหม โอเค ต่อไปเป็น อะไรอะฮาคิโอฮาคินี่ก็น่าจะรู้กันอยู่แล้วเพราะว่า เปิดใช้อะไรก็ได้ฮาคิอะจะใช้ดาบหรือใช้ขาดำก็ได้หรือจะใช้อะไรก็ได้เนี่ยมันก็ขึ้นเหมือนกันเห็นไหมอ๋ออันนี้มันเปิดนี่หว่า อ่ะ เห็นไหมขึ้นไหมฮาคิฮาคิขึ้นเหมือนกัน หา skill ที่ cooldown ไวๆอ่ะฮาคิมันจะขึ้นเร็วอย่าง skill ผล Phoenix ก็ได้นี่ดู เห็นไหม ปึ๊บไอ้เหี้ยขึ้นก็ไม่ไวนี่หว่าแต่ก็ขึ้นอยู่อ่ะ ทำอย่างเงี้ยไปเรื่อยๆยังไงก็ขึ้นทั้ง stamina ขึ้นทั้ง Devil Fruit แล้วก็ขึ้นทั้งฮาคิ กดทีเดียวได้3ต่ออะไรเป็นไงโหโคตรเจ๋งคลิปนี้ก็ประมาณนี้แหละถ้าน้องๆชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe พี่ด้วยแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้พี่ไปก่อนเด้อ
お前はもう死んでいる。